ผมถามคุณศิริกัญญานิดนึงคือรัฐบาลเนี่ยเข้าสู่ปีที่สองแล้วจะมี
อ่ะ
มีเวลาอยู่ในตำแหน่งอีกสองปีคุณศิริกัญญาวางแผนไว้หรือยังว่าจะไปบวชชีปีไหน เพราะเพราะคุณคุณไปคุณไปพนันกับรัฐบาลนี้เอาไว้ว่าคุณจะบวชชีถ้าเขาโต ห้าเปอร์เซ็นต์ เขาผ่านมาครึ่งทางแล้ว คุณเนี่ยเสียโอกาสในการบวชชีไปไปครึ่งทางแล้ว เส้นทางสู่การทำนุบำรุงพุทธศาสนาของศิริกัญญาเสียไปสองปีแล้วนะครับ
นั่นดิฮะ
คุณไม่แวอีกสองปีคุณจะได้บวชชีเมื่อไหร่เนี่ย
ล่าช้าเหรอ
เออ
เออ
ล่าช้า
อะไรอะเนี่ย
ผมเสียดายโอกาสแทนคุณ
เออ
ตายแล้วจะครบพรรษาไหมเนี่ยจะจะได้บวชไหม
โอ้โห นั่นเนี่ยฮะ
เออก็อย่างที่บอกว่ามันยังไม่มีวี่แววเลยที่เศรษฐกิจจะโตได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เขาโฆษณาไว้นะคะยิ่งยิ่งดูยิ่งวันเนี่ยเขาก็ยิ่งยอมรับแล้วนะคะอย่างรัฐมนตรีคลังคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาก็อยู่กับความเป็นจริงมากเขาก็ประกาศแล้วว่า สามเปอร์เซ็นต์ ก็ดีแล้ว
อ่าใช่เขาพูด
นะคะเอ่อในบรรดากองเชียร์เองเนี่ยเมื่อไตรมาสที่สามที่ผ่านมาเนี่ยพอประกาศออกมาว่า จี ดี พี โตสามนี่คือแบบตบมือดีใจแบบดีใจมาก
ใช่ เออ
กันทั่วหน้านึกออกไหมว่าโอ้โหแบบว่าผลงานเราเริ่มปรากฏแล้ว จี ดี พี โต สามเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออก็ดูเหมือนเขาแบบจะเลิกหวังกันแล้วว่าจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยกลับมาโตดีที่เหลือเนี่ยคือประคองไม่ให้มันตกไปมากกว่านี้เนาะก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะคะย้ำกลับมาอีกทีนึงเนาะสิ่งที่ดิฉันพูดแล้วโดนด่าหนักมากก็คือเรื่องลา
อ่า
ว่าบอกว่าเออเศรษฐกิจไทยมันเป็นลาคุณจะไปเคี่ยนให้มัน
อืม อืม
อ๋อ
วิ่งเร็วเท่าม้ามันเป็นไปไม่ได้นะ
อ่าอ่าอ่า
ย้ำอีกรอบนึงก็คือว่าคำว่าลาเนี่ยมันคือศักยภาพการเติบโตของเศรษฐกิจไทยคือศักยภาพคุณมาได้แค่นี้แหละ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยคือเต็มที่
ครับ
นะคะแต่ว่าคุณบอกว่าคุณจะทำให้มันเป็นม้าคือวิ่งให้ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อ่า
มันจะตายเอาคนคุณจะเคี่ยนลายไงให้มันวิ่งได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะตายเอานะคะแต่ว่าคนก็ไปตีความว่าโอ้ดูถูกประเทศตัวเองไม่ใช่คุณไปดูไอ้ตัวศักยภาพเนี่ยเขาคำนวณกันหลายสำนักนะคะไม่เคยมีสำนักไหนเกินสามสักสำนักนะคะดังนั้น
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือ normal
ครับ
ปกติมันจะอยู่ประมาณนี้แหละนะคะดังนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าทุกคนน่าจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าโอเค สามเปอร์เซ็นต์ ก็ดีแล้ว
ก็หรูแล้ว
นะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะลืมไปแล้วว่าเคยพูด
นี่อาจารย์เป็นห่วงเรื่องบวชของคุณไหมกับความล่าช้านี้มากขนาดนั้นเลยเหรอ
คือ คือคือ
มีปัญหาอะไร
อาจารย์
คือ
นักหนาเหรอ
อยากไปงานไงอาจารย์อยากไปแบบว่าไปฟ้อนไป
คือผมเนี่ยมัก
เออ
ฟ้อนในขบวนแห่ใช่
คือ
อ๋อ
ไหม
คือ
จะไปลาม
เออ
คือมีคนรอลำลำหน้าขบวนให้คุณศิริกัญญาเยอะ
เออ
เออ
แล้วก็คือผมเนี่ยโชคร้ายคนชอบส่งคลิปเวลาคุณศิริกัญญาไปร้องเพลงแล้วไปเต้นตามที่ต่างๆมาให้ดู
อ๋อ
ผมว่าคนอย่างเงี้ยควรจะได้เข้าสู่พุทธศาสนา
อ๋อ
ปรับปรุงพฤติกรรม
อ๋อ
ลดการร้องเพลงลดการเต้น
อ๋อ
แล้วเพลงแบบไทอัมคิงดอมเนี่ยทุกงานอยู่เพลงเดิมช่วยช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าเนี่ยทุกเวทีเพลงนี้เพลงเดียว
เหรอ อ่า
ห้าปีแล้วเขามีแต่เพลงเดียว
คุณหมายผมว่าคุณผมว่าคุณหมายน่าจะต้องไปรายการอื่นแล้วนะนะไปดีกว่าไปดีกว่านะ
ทีเด็ด